Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only 5 minutes and 20 slides that auto-advance every 15 seconds.
เริ่มต้นเท่าไร ทำสิ่งที่ดี คนละไม้คนละมือบวกกันเป็นพลังสร้างสรรค์ให้กันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด
สวัสดีครับ ผมตั้งใจจะมายืนยิ้มสัก 3.1416 วินาทีครับ เพราะผมรู้สึกว่าตอนเด็กๆผมจำค่าพายไม่ค่อยได้ครับผมไม่ค่อยรู้ว่ามันจะใช้ทำอะไร ตอนนี้ผมตั้งใจว่าในโลกกลมๆใบนี้ มันช่วยทำให้ผมหายตื่นเต้นลงได้บ้างครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมตื่นเต้นที่สุดครับ ผมไปแล้วนะครับ สงครามครับ เรื่องที่ผมอยากจะพูดครับ ผมไม่ใช่คนซาดิสแต่ว่าผมก็ไม่ใช่คนรักสงคราม สงครามที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับในยุคที่ผ่านมา แล้วก็สงครามโลกครั้งใหม่ครับสงครามโลกร้อนครับ สงครามโลกครั้งหนึ่งครั้งที่สอง สงครามเย็น เราผ่านมาหมดแล้วนะครับสงครามโลกร้อนนี่ คนที่เป็นศัตรูที่แข่งกันเนี่ยมีสองคนนะครับ หรือสองขั้วก็คือ ความโลภความต้องการที่ไม่มี จำกัด กับ ทรัพยากรของโลกที่มีจำกัดครับ เราจะอยู่ฝ่ายไหนครับ ฝ่ายของคนที่จำกัดหรือกำจัดความต้องการของเรา หรือจะอยู่ฝ่ายที่ใช้ทรัพยากรที่มีจำกัด ความทุกข์ที่เห็นนะครับ คนบางคน กินไม่รู้จักพอครับแต่คนบางคนไม่พอแม้แต่จะกินครับ ดังนั้นนะครับ หัวใจสำคัญที่ผมพบว่าเป็นจุดกึ่งกลางที่สำคัญมากก็คือความพอเพียงครับ ก็เลยอยากจะพูดว่าอยากจะชวนมาเป็นคนพอครับ เป็นคนพอไม่ใช่แค่พอเป็นคนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือผมพบว่าโลกเปลี่ยนไปครับ มนุษย์ที่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องบุญกุศลเป็นบุญนิยม ก็กลายเป็นทุนนิยมเราเคยห้อยหลวงพ่อ วัดอะไรก็แล้วแต่เรื่องพิมพ์นิยมเราก็มาให้หลวงพ่อบีบีเรื่องนิยมพิมพ์นะครับ ผมว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากแต่ความรัก ยังอยู่รอบตัวเรานะครับ ผมมีหนังเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง Life is Beautiful ครับ เป็นหนังที่ผมรักที่สุดครับและผม ชอบมากและผมวันนี้อยากจะให้ใครสักคนหนึ่งที่รักมันนะครับเอาไปดู แล้วช่วย ดูให้จบแล้วก็ส่งต่อ แต่อย่าก๊อปปี้นะครับ ก็ส่งต่อนะครับก็เป็นการส่งต่อความรักที่ไม่รู้จบใครอยากได้บ้างครับผมเหลือเวลาเยอะจังเลยครับ โอเคผมคิดว่าให้ผู้หญิงคนนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวขึ้นมารับได้ครับผมเวลาเหลือตั้ง2 นาทีกว่าครับเชิญเลยครับ เรื่องสงครามขึ้นมาได้เลยครับสงครามนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมไม่อยากให้เกิดแล้วก็มันก็เกิดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอิรัก อีสาน อียิปต์นะครับ คนละ โลกนะครับแต่ว่ามันก็เกิดจากความโลภของเราเองยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปโลภาภิวัตน์เข้ามาแทนที่นะครับเพราะฉะนั้นผมหวังว่าชีวิตของทุกคนจะมีความงดงามแบบ Life is beautiful ครับมอบให้ครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะพูดว่า ถ้าเรารู้จักพอนะครับมันจะเกิดความสมดุลของชีวิตความสมดุลระหว่างวัตถุกับจิตใจ ผมมีคติประจำใจว่าเรื่องภายนอกให้มองต่ำเรื่องภายในให้มองสูงเรื่องของวัตถุสิ่งของเนี่ยให้มองคนที่ลำบากกว่าเราแล้วรู้จักพอแต่เรื่องภายในจิตใจให้มองคนที่สูงกว่าเราแล้วมันจะเกิดความสมดุลจะเป็นจุดกึ่งกลางของโลกที่ไม่มีตรงกลาง และที่สำคัญคือมันจะเกิด การเปลี่ยนแปลงความเสียสละ แล้วในร่างกายเรารวมทั้งทุกท่านด้วยนะครับก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า กุศลเซลล์ครับ คือเซลล์ที่เป็นกุศลในร่างกายเรา แล้วมันก็จะเปลี่ยนพลังงาน มันก็จะลดอกุศลเซลล์ในร่างกายเราให้ได้นะครับคนที่เคยโกรธแล้วเก็บไว้เขาบอกจะเป็นมะเร็งแต่ถ้าโกรธแล้วด่าจะเป็นโรคหัวใจครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับที่สุดแล้วเหลือเวลานิดหน่อยผมก็อยากจะขอบคุณนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสได้มาแบ่งปัน ผม มาฟังทุกคนแล้วผมก็รู้สึกว่าผมต้องทำอะไรเยอะทีเดียวแล้วก็ตั้งใจอยากจะช่วยเหลือ โลกนี้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ นะครับอย่าลืมนะครับเป็นคนพอดีกว่าพอเป็นคนนะครับ ขอทุกคนมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ